เอ๊ะกินเข้าไป นี่เขี่ยวให้ดีๆเซ
แซมมี่ดูเหมือนเธอจะให้เขากินของที่ย่อยไม่ได้เข้าไปนะ เขาอาจจะปวดท้องก็ได้
สัตว์ประหลาดกินขยะจะปวดท้องได้ยังไงฮะ
ไหนดูซิ อ่าฮะทีนี้เราก็มาตรวจกันได้แล้ว ฉันขอตรวจหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้
อะไรหรอมีอะไรหรือเปล่า
เรามีข่าวร้ายนะถังขยะใบนี้อาจจะต้องลาป่วย
โอ้แม่เจ้า งั้นใครจะกินขยะทั้งหมดนี้ล่ะ
ฉันมีผู้สมัครรายอื่นอยู่นะ ไปกันเถอะ ทุกคนวันนี้เราต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่ยากลำบากหน่อยนะ เพื่อขจัดขยะทั้งหมดในบ้านเราต้อง ลงมือขั้นเด็ดขาด
โอ้ไม่ ฉันไม่อยากกำจัดแพทริกนะ
ไม่ใช่นะ เราไม่ได้จะทำอย่างนั้น แต่การกินขยะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดได้ เธอพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือยังแซมมี่
เริ่มกันเลย ฉันไม่ใช่เมือกที่กลัวสัตว์ประหลาดสักหน่อย
เธอว่างั้นก็ได้ ขั้นแรกเราจะตัดกระดาษลังมาทำส่วนล่างของถังขยะกันนะ
ทุกคนระวังเวลาใช้คัตเตอร์ด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยดีกว่า
แพทริกจะมีกลไกสำหรับเปิดด้านในนะ มาเตรียมชิ้นส่วนกันดีกว่า
ฉันรู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นี้ยังไงไม่รู้แฮะ เดี๋ยวก่อน เราเคยทำถังสัตว์ประหลาดกินขยะกันแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่เลย ทุกคนพวกคุณจำงานชิ้นนั้นได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้
พวกคุณหาชมได้ในช่องของเรานะ
สัตว์ประหลาดกินขยะตัวนั้นเป็นนักกินความเร็วสูงเลยด้วย
ฉันหวังว่าแพทริกจะอยู่ได้นานๆนะ
ถ้าจะเอาแบบนั้นเราควรให้อาหารเขาดีๆ และอย่าทำให้เขาโมโห เขาออกจะอารมณ์ร้อนอยู่นะ
โอ้แล้วถ้าเขากินฉันแทนล่ะซูซี่เธอจะช่วยฉันไหม
ฉันนึกว่าเธอไม่กลัวสัตว์ประหลาดหน้าไหนแล้วซะอีก
ฉันไม่ค่อยมั่นใจแล้วได้โปรดนะให้ฉันซ่อนตรงนี้หน่อย
โอเค เอาตามที่เธอต้องการเลย หลบไปสัก2ก้าวหน่อย ทีนี้ก็มานับกันนะ 3 2 1
โอ้ไม่นะฉันเริ่มเกิดอาการกลัวที่แคบแล้วพาฉันออกไปจากตรงนี้ที ซูซี่เธอคือผู้ช่วยชีวิตฉันเลยตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว
ฉันก็ช่วยเธอตลอดนั่นแหละ เพราะงั้นเธอไม่ต้องกังวลเรื่องจะถูกกินเลย
ขอบใจนะงั้นก็ไปต่อกันที่ท่อนบนของแพทริกกัน
ทุกคนดูนี่สิ แซมมี่ทำ pattern มาแล้วก็ตัดส่วนบนออกมาด้วย แล้วก็ ฮึบ นี่ก็คือรูปทรงสุดท้ายที่ได้นะ ทีนี้ก็มางอกันได้
รอยบากสั้นๆพวกนี้จะช่วยให้เราขึ้นรูปกรวยได้ฉันอยากเจอแพทริกของเราจนทนไม่ไหวแล้ว
เราต้องติดกาวส่วนนี้เข้าด้วยกัน ดูนี่สิ มันเริ่มงอแล้ว ทำซ้ำแบบเดียวกันกับรอยอื่นๆ และทำเป็นรูปหัวของแพทริกกันนะ
ระวังปืนกาวด้วยล่ะทุกคน มันร้อนมากๆเลยนะ
ตอนงอชิ้นนี้เราต้องออกแรงนิดนึง
ซูเราต้องใช้ชิ้นส่วนสำหรับท่อนล่างด้วยนะ เอ้าเธอทำมาแล้วนี่
ขั้นถัดไปก็คือทำรูปกรวย ตรงนี้พวกคุณต้องใช้กาวเยอะมากนะ งอให้ได้แบบนี้ และพวกคุณก็จะได้รูปทรงสุดท้าย ง่ายๆเท่านี้เลย
ถึงตอนนี้มันยังดูง่ายเกินไปหน่อย แล้วเอกลักษณ์ของแพทริกล่ะ
ถ้าพูดถูกมาเริ่มที่ตากัน ทั้งสองข้างต้องใหญ่และกลม แบบนี้
เฮ้ซูซี่อยากเห็นอะไรตลกตลกไหม เออ โอ๊ย
ว้าว เดี๋ยวก่อนสิ เธอจะไปไหนนะ
ฉันว่าเมื่อกี้เขาสะกดจิตฉันนะ
โอ้เธอเถนตก เขาจะพาเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรมาให้เราอีกนะ ทุกคนอยู่ชมกันต่อด้วยล่ะ
จากในนี้ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวซะทีเดียว ฉันชอบนะ
ขอโทษนะคะ
โอเค เราไปต่อกันที่ขั้นถัดไปของงานของเราได้แล้ว
งั้นก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นกัน เราทำชิ้นส่วนออกมาเกือบจะเหมือนสัตว์ประหลาดกินขยะตัวก่อนของเราเลย เพียงแต่หนนี้เราจะเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย
งั้นก็อย่าข้ามส่วนนี้ไปสิโซ เราต้องรู้ทุกขั้นตอนนะ
ก็ได้ ตอนนี้เรากำลังทำคันโยกเพื่อเปิดและปิดฝากันนะ ชิ้นส่วนตรงกลางจะสั้นกว่าในงานชิ้นก่อนนิดหน่อย
นี่เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมาก แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ขอโทษที ตอนนี้เธอคงยังเห็นอะไรไม่ชัดเจน ฉันต้องทำคันโยกสูงกว่านี้หน่อย ให้อยู่ตรงตำแหน่งสะดือของแพทริกนะ
เย้ ฉันมั่นใจว่าแพทริกจะต้องชอบ ทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะ ว้าวซูซี่ เธอนี่ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลย
ขอบใจจ้า และตรงนี้ก็จะเป็นคันโยกอันใหม่นะ แล้วสะดืออยู่ไหนล่ะ
เอานี่ฉันเจอมา รูปทรงพอเหมาะเลยล่ะ
<laughs> เธอน่ารักจัง เอาไปนะแพทริก ชิ้นสุดท้ายจะเป็นแท่งไม้ที่ใช้เปิดฝานะ
ไม่ใช่ฝาสิโซ มันเป็นปากของแพทริก พูดให้ตรงกันหน่อย
<laughs> ใช่จ้า มาติดท่อนล่างของแพทริกกัน แบบนี้นะ เรียบร้อย เธอทำอะไรอยู่นะแซมมี่
ฉันจัดการกางเกงของเขาอยู่นะสิ แต่มันเหมือนจะเป็นภารกิจที่ยากพอสมควรเลย
ไว้ที่หลังก็ได้ มาจัดการฟันของแพทริกก่อน
ฉันมีตัวอย่างมาให้ ดูนี่สิ ฉันถูกเป็นไงบ้าง
ดุร้ายมาก ทุกคนเราจะฝังชิ้นส่วนแบบนี้เข้าไปในปากของแพทริกนะ
ขอต้อนรับสู่รายการของนายแพทย์แซม วันนี้พวกคุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำฟันของสัตว์ประหลาด
ติดชิ้นนี้ไว้ตรงนี้นะ เธอคิดว่าไงมั่ง
น่ารัก 90% แต่น่ากลัวแค่ 1% เท่านั้น เราต้องใช้อีกเยอะเลย สุดยอด ทีนี้เราก็จะติดชิ้นส่วนบนด้วยตัวยึดอันนี้กัน
เธอพลาดไปหนึ่งขั้นตอน เราต้องใช้หลอดพลาสติกด้วย ที่จริงเราต้องใช้แบบนี้ต่างหาก
ได้เลย มาเร็ว ติดชิ้นนี้ลงไปเลย
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้นะ มาลองหมุนงานของเราดูกัน ฮึบ แล้วเราก็ติดทั้งสองส่วนเขาด้วยกันได้ แค่ต้องจับทั้งสองชิ้นเอียงเข้าหากัน และหยอดกาวลงไป
ซูมันยอดมาก เธอนี่วิศวกรตัวจริงเลย
ว้าว ดูนี่สิทุกคน มาลองทดสอบการทำงานกัน เปิดปากของเธอสิแพทริก
เบาหน่อยซูซี่ เฮ้ ปล่อยฉันออกไปในนี้มืดจัง แล้วก็น่ากลัวได้นิดด้วย
ทุกคนเราจะไปต่อกันที่ขั้นต่อไปแล้วนะ การตกแต่งรอเราอยู่
เฮ้ยไม่นะโอ้แม่เจ้า ทำไมจะต้องเป็นฉัน ฉันเหนื่อยจะตายแล้วนะ
ไม่เอานะเธอเอากระดาษโฟมครอบไว้ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสักนิด
โอเค แต่เธอต้องทำแขนอีกข้างเอาเองนะ
ทุกคนมาดูวิธีการทำแขนของแพทริกกันเถอะขั้นแรกเราจะตัดส่วนปลายของกรวยที่ทำจากลังออกไม่ต้องลังเลนะ ฮึบ จากนั้นเราต้องตัดเป็นรอยกว้างๆ2รอยไปตามแนวยาวของกรวย
ฉันรู้นะว่าเธอกำลังทำเรื่องเยี่ยมๆโดยที่ไม่มีฉันนะซูซี่
ตอนนี้ฉันกำลังงอส่วนแขนอยู่นะทุกคนเราต้องหยอดกาวลงบนรอยตัดแต่ละด้านด้วยนะ
พอทำเสร็จคุณก็เริ่มปิดชิ้นส่วนนี้ด้วยกระดาษโฟมสีชมพูได้
ห่อรอบลังตามรูปทรงของมันให้แน่นๆเลยนะ
ฉันจะเร่งความเร็วให้เธอ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้
กระดาษโฟมเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นมากๆเพราะงั้นทำไม่ยากหรอกต่อไปเราจะปิดส่วนหัวของแพทริกด้วยกระดาษโฟมสีชมพูแบบเดียวกัน แบบนี้
พวกคุณต้องใช้กระดาษโฟมสีชมพูเยอะมากนะ ฉันมีคลังเก็บต่างหากเลย ฮิฮิ
แล้วก็อย่าลืมเจาะรูสำหรับลูกตาไว้ด้วยล่ะระวังหน่อยนะ
ฉันทนดูไม่ได้ เออหรือว่าแอบดูนิดหน่อยดี ดูสิ ฉันเหมือนญาติของแพทริกสตาร์ไหม
<laughs> เธอก็เหมือนนะแต่น่าจะเหมือนญาติห่างๆมากกว่าทุกคนมาดูนี่สิแซมทำคิ้วที่เป็นเอกลักษณ์ของแพทริกมาด้วยแต่ไปต่อกันที่ตาเธอแซมมี่ต้องใช้ตาแล้วนะ
ฉันเอามาแล้ว แล้วฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องชอบ
<gasps> แซมมี่มันออกมาสุดยอดไปเลย เอาล่ะเธอคิดว่าไงมั่ง
ถ้าอาปากค้างของเขาเนี่ย เขาดูทั้งตะลึงทั้งตื่นเต้นสุดๆเลย
เขากลัวนะอย่าใจร้ายกับเขานักเลย
ฉันจะปิดส่วนล่างด้วยกระดาษโฟมเหมือนกันนะ
โอเคว่าแต่นี้เอาไว้ทำอะไรล่ะ
ซูซี่เขายังไม่มีกางเกงเลยนะ
จริงด้วยงั้นก็มาทำกางเกงกันแพทริกสวมแต่กางเกงสีมะนาวตัวโปรดของเขาฮึบใครพร้อมลองชุดบ้างเอ่ยฉันมั่นใจว่านายจะต้องชอบแน่ๆ ทุกคนห้ามแอบดูสิ ดูนี่สิกางเกงขนาดพอดีตัวเลย
แต่ยังขาดลายดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ ทีนี้ก็ใช้ได้แล้ว
กางเกงนี้ได้รับความนิยมเป็นอันดับ2รองจากกางเกงสี่เหลี่ยมของสปอนจ์บ๊อบเลยนะ
ซูซี่ดูนี่สิ มีดและส้อมสำหรับสัตว์ประหลาดผู้หิวโหยมาส่งแล้ว
มันดูแบนไปนะมาจัดการกันสักหน่อยเถอะฮึบ ฮึบ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมีดและส้อมจากลังให้เป็นเครื่องเงินกัน หยุดอย่าขยับใครอยู่ตรงนั้น
ซูซี่ฉันเองไงอย่ากินฉันนะ
<laughs> แซมมี่ฉันแค่ล้อเล่นเองเอาทำซ่อมให้หน่อยระหว่างที่ฉันจัดการกับมีดนะว่าไปแล้วด้ามจับนี่สวยมากเลย
ดูนี่เร็วแพทริกเริ่มกินแล้วล่ะ เอ้า
โอ้เขาไม่ใช่นักกินที่รักสุขภาพเท่าไหร่เลยถ้าแพทริกอยากหั่นอะไรสักอย่างต้องทำยังไงนะ
ฉันทำมีดคมๆมาให้เขาใช้แล้ว
ทุกคนพวกคุณพร้อมจะไปดูแพทริกรูปลักษณ์แบบสัตว์ประหลาดกันหรือยัง
เตรียมตัวหนาวกันได้เลย กินนี่ด้วยสิ นี่ก็ด้วย แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวนั่นมันของสำคัญนะ เอาคืนมา โอ้แม่เจ้า เขาย่อยมันไปแล้ว ซูเธอเอาออกมาให้หน่อยได้ไหม
ก็ได้ให้ฉันลองหน่อยนะ เอ้ย แย่เอาไปเลยแล้วก็ห้ามโยนทิ้งอีกเด็ดขาด
ใช้มือเปล่าๆเลยเหรอซูซี่
หมอนี่ดูเหมือนอยากจะกินอีกนะเขานี้ไม่รู้จักพอเอาซะเลย หรือเราควรให้เขากินเจ้าเมือกสุกซนสักตัวดีพวกคุณเห็นด้วยไหมทุกคน
ไม่เอานะ ฉันไม่อร่อยเลย
ทุกคนกดติดตามด้วยนะและคุณจะไม่พลาดงานประดิษฐ์ใหม่ๆของเราบ๊ายบายค่ะ